สวัสดีครับ มีเรื่องที่ เสนอแนวทางอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็ เรื่องของพืชผลทางการเกษตร เมื่อไม่กี่วันก่อน อ่านดูใน Facebook มีเรื่องของการเทส้มทิ้ง นี่ขายไม่ได้ วันนี้มะม่วงถูกเททิ้งอีก นะครับ ก็เป็นที่น่าเสียดาย ก็มาคิดต่อว่า ก่อนที่จะหมดวิกฤตตัวนี้ไปเนี่ย จะมีอะไรอีกที่มันจะต้องถูกทิ้งไป โดยเปล่าประโยชน์ แล้วเราสามารถทำอะไรกับมันได้บ้าง นะครับ แน่นอนว่าผลิตผลทางการเกษตร มีการลงทุนลงแรงลงไป การเททิ้งไปบาทเดียวก็ไม่ได้ นะครับ ไม่ได้เกิดผลดีอะไรเลย ผมก็มองว่าถ้าเราไปบริจาค นะครับ ณ ปัจจุบันผู้ปกครองเดือดร้อนกันหมด เด็กๆเคยกินขนมกัน ถ้าเราไปแจกเขาได้ไหม ผู้ใหญ่ก็กินได้ เด็กก็กินได้ ดีกว่าปล่อยทิ้ง นะครับ เด็กก็ได้สารอาหารด้วยผลไม้เนี่ยนะครับ ซึ่งผมมองว่าเป็นไปได้ว่า อาจจะด้วยมาตรการ ทางด้านการ เดินทาง ในระหว่างเนี้ยมันยาก อาจจะด้วย สภาพการเงินของเจ้าของสวน เพราะแน่นอนว่า สมมุติผมมีสวนมะม่วงสวนส้มอยู่10ไร่ การจะเก็บรวบรวมผลผลิตมาก็ต้องมีค่าแรงงานเกิดขึ้น นำจากสวนไปยังแหล่งชุมชนเพื่อไปบริจาค ก็มีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้น นั่นอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดการเททิ้ง ผลิตผลทางการเกษตรเหล่านี้ ผมก็เลยมีไอเดียว่าเป็นไปได้ไหมผู้ว่าราชการแต่ละจังหวัด ผลิตผลทางการเกษตรในจังหวัดของคุณมีอะไรบ้างคุณมีฐานข้อมูลอยู่แล้ว ไปรับซื้อเขา อาจจะถูกกว่าความเป็นจริง ก็ไม่เป็นไรดีกว่าเป็นศูนย์ สมมุติว่า ผลิตผลทางการเกษตรชนิดนี้ กิโลละ20 บาท ผู้ว่าราชการจังหวัดถามว่าถ้าไปขอซื้อเขาโลละ5 บาทได้ไหม โดย บริหารจัดการทุกอย่างเองหมด แน่นอนเจ้าของสวนได้กิโลละ5 บาทไม่คุ้มแน่นอนแต่ดีกว่าเป็นศูนย์ แล้วผู้ว่าราชการจังหวัดก็เกิดการจ้างงานขึ้น โดยการจ้าง ผู้ที่มีอาชีพในการเก็บ เกี่ยวพืชผลทางการเกษตรเหล่านี้ เก็บส้ม จากแต่ละต้นเก็บมะม่วงแต่ละต้นมารวบรวมไว้ หลังจากรวบรวมไว้ทำไง เกิดการจ้างงาน รถขนส่งอีก นะครับ เห็นว่า มันได้กันทุกภาคส่วน แล้วคุณอาจจะนำมาบริจาคหรืออะไรก็แล้วแต่ จังหวัดนี้ กำแพงเพชรไม่กล้วยไข่ ใช่ไหมครับ บางจังหวัดมีส้มโอ บางจังหวัดมี อะไรก็แล้วแต่ที่มันออกมาระหว่างนี้อาจจะเกิดการแลกเปลี่ยนระหว่างจังหวัด ใช่ไหมครับ หรืออาจจะแจกจ่ายคนในจังหวัดเองก็ได้ในสภาพอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าผลผลิตมันเยอะเกินทำไงแปรรูป นะครับ ก็หลาย สถาบันการศึกษาคุณไปใช้เครื่องมือเขาได้ทำหนังสือขอความร่วมมือไป นะครับเช่นมหาลัยหลายที่ มหาลัยราชภัฏ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลที่เปิดทางด้านการเกษตรนะครับคุณไปขอใช้เครื่องมือเขา มีนักวิชาการมีอะไรเข้ามาให้ความรู้เกษตรกรหรือผู้ที่เข้าไป สนใจจะเข้าไปรับรู้ ไปเรียนรู้ข้อมูลเหล่านี้เขาก็ได้ความรู้ด้วยนะครับเกิดการพัฒนาต่อยอด ดีกว่าปล่อยให้เป็นศูนย์น่าเสียดายมาก นะครับ ประชาชน ควรไปแจกประชาชน ก็เหมือนเอาข้าวไปแจกอะไรไปแจกแต่ตอนนี้คุณแจกเป็นพืชผลทางการเกษตรก็น่าจะเป็นการดี นะครับก็เสนอเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง นะครับ เพราะ ก่อนจะหมดโควิดผมบอกผมไม่รู้ไงว่าจะมีอะไรอีกที่จะต้องถูกเททิ้งนะครับน่าเสียดาย รวมถึงว่านอกเรื่องมาอีกนิดนึง พอพูดถึงเรื่องนี้แล้วก็นึกไปถึงเรื่องอื่นๆที่มันเป็นไปได้เช่นกรมประมงระหว่างเนี่ย คุณปล่อยพันธุ์ปลาได้ไหมพันธุ์ปลาที่มันโตไว ก่อนจะหมดวิกฤตเนี่ย ยันกระทั่งหมดวิกฤต ไปแล้ว บริษัทขนาดเล็ก SME รายย่อยบางบริษัทเขาไปไม่รอดแล้วลูกน้องพนักงานก็ตกงาน คุณมีพันธุ์ปลาตามธรรมชาติคุณไปปล่อยไว้เขาไปทำมาหากินนะครับ ก็เป็นอีกไอเดียหนึ่ง ทุกๆคนทุกๆหน่วยงานมีความรู้ความสามารถเฉพาะทางอยู่ละ เอาความรู้ความสามารถของแต่ละคนมานั่งคิดว่าเราทำอะไรกันได้อีก นะครับก็น่าจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับก็รบกวนฝากไว้ด้วยนะครับ ครับขอบคุณมากครับ